บอย เคลียร์แทนน้องชายหลังข่าวลือหนาหู หน่องตามจีบแพรวา ทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ถึงความสนิทสนมของหน่องธนา ฉัตรบริรักษ์ กับนักแสดงสาวแพรวา นิชาภัทร ฉัตรชัยพลรัตน์ หลังมีคนตาดีสังเกตว่ามีคอมเมนต์ถึงกันอยู่บ่อยๆในอินสตาแกรม งานนี้เมื่อมีโอกาสเจอตัวพี่ชายหนุ่มหน่องอย่างบอยปกรณ์เลยไม่พลาดที่จะถามเรื่องนี้สักหน่อย ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าสำหรับเรื่องของหน่องแพรวา เรื่องนี้ต้องไปถามเขาละกัน แล้วแต่เขาสองคนจะนิยามกันเอง ทุกคนก็เห็นข่าวเราไม่ได้จะโกหก แต่มันไม่ใช่เรื่องของเรา แต่เขาสองคนก็สนิทกันแหละ จริงๆผมรู้จักน้องอยู่แล้ว น้องน่ารัก ดูเข้ากับหน่องดี ส่วนวันเกิดปีนี้ก็ตั้งใจทำงานเต็มที่เหมือนเดิม แต่พยายามมองหาสิ่งใหม่ๆ ที่จะเริ่มทำได้แล้ว มีโปรเจกต์ทำสตูเพิ่ม มีความคิดหาแฟนบ้างแล้ว ด้วยวัยอายุ แม่ก็อยากให้มี อยากมีครอบครัวอยากมีลูก แต่ยังนึกภาพเมียไม่ออกเฉยๆ ทุกวันนี้ก็ถึงเวลา พยายามทำตัวให้ว่างมากขึ้น ก่อนหน้านี้โสดจริง มีคนคุยบ้าง แต่ไม่ได้ไปกันต่อ ถ้าวันหนึ่งมีคนรู้ มาถามผมก็คงตอบ ด้านคุณแม่ก็อยากให้มีเมีย